สัมพันธ์มาฝากกันอีกเพียบเลยนะคะ ไปติดตามกันค่ะ ค่ะประชาสัมพันธ์ข่าวแรกนะคะ ชวนคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งไอเทมที่สำคัญสำหรับนักกอล์ฟกับรองเท้ากอล์ฟ FootJoy ค่ะนะในรุ่นที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของเกมกอล์ฟ Pro เอส แอล ที่ได้สร้างมาตรฐานเอาไว้สูงมากค่ะ กับการเป็นรองเท้ากอล์ฟระดับ Performance ที่ให้ทั้งความสบายการยึดเกาะและประสิทธิภาพ ที่ใส่ได้กับทั้งนักกอล์ฟผู้ชาย และนักกอล์ฟผู้หญิงในทุกระดับของเกมกอล์ฟค่ะ และปีนี้ FootJoy เข้ามาพร้อมกับวิวัฒนาการครั้งล่าสุดของ Pro เอส แอล ค่ะ โดยรุ่น All New Pro เอส แอล เอ็กซ์ และ Pro เอส แอล เอ็กซ์ Carbon อันเป็นการผสมผสานกันของวัสดุ และขั้นตอนการผลิตโครงสร้างรองเท้าที่ทันสมัยที่สุดค่ะ เพื่อให้ Pro เอส แอล เอ็กซ์ และ Pro เอส แอล เอ็กซ์ Carbon สามารถยกระดับเกมของคุณขึ้นไปอีกขั้น โดยจุดที่เด่นเรื่องของการยึดเกาะ ความสบายและการควบคุมอันเป็นการยกเครื่องใหม่แทบทั้งหมดค่ะ ซึ่งรองเท้ากอล์ฟ All New Pro เอส แอล เอ็กซ์ นั้นนะคะ ก็มีกำหนดที่วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการตั้งแต่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้แล้วค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจก็ไปทดลองกันได้นะคะ